เหตุผลหนึ่งประเด็นแรกนะครับในเรื่องเกี่ยวกับทนายความของลุงพลนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือ นะครับ นี่แหละประเด็นตรงนี้แหละหนึ่งและที่ผมจะพูดวันนี้นะครับว่าสุดยอดมากการตอบนักข่าวผมถึงพยายามนะครับพยายามที่จะสื่อสารนะครับกับลุงพลนะครับแต่ก็นะครับยังไม่สามารถที่จะติดต่อได้เนาะนะครับก็ได้แต่บอกผ่านเนาะบอกผ่านทาง Facebook เนาะหรือสิ่งที่เราสามารถที่จะติดต่อได้ นะถ้าลุงเข้ามาฟังผมนะครับหรือญาติพี่น้องลุงฟังผมให้ดี นะครับว่า ดูลักษณะการพูดของท่านทนายนะครับกับลุงวันนี้ลุงทำหน้าที่ดีมาก สุดยอดนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดนะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะครับไม่พูดนะครับถ้าอยากจะพูดหรืออะไรให้ใช้คำว่านะครับให้ถามท่านทนายนะครับหนึ่งประโยชน์ของมันคือนะครับ ผู้สื่อข่าวหรือสื่อมวลชนจะไม่สามารถนำข่าวท่านนะครับไปตีอย่างเสียหายได้ท่านสามารถฟ้องได้นะครับเนี่ยท่านสามารถฟ้องสื่อมวลชนได้นะครับ สองนะครับไม่นะครับเสียในรูปคดี นะครับไม่เสียในรูปคดีนะครับผมถึงบอกว่านะครับให้พูดน้อยๆเวลาอยู่หน้าสื่อนะครับไม่พูดเลยดีสุดเลยนะครับจบไวมากนะครับไม่พูดไม่อะไรเลยถ้าอยากจะถามถ้าสื่อมวลชนอยากถามให้ถามทนาย นะครับให้ถามทนายความนะครับให้ทนายความเป็นคนพูดเพราะเขาพูดอะไรเขาจะคิดสังเกตไหมนะครับทนายสมเกียรติถ้าเวลาแกจะพูดปุ๊บตุงแกจะคิดเข้าไปในข้อกฎหมาย นะครับจำไว้นะนี่คือคนที่แบบมีสติปัญญานะครับท่านจะคิดก่อนว่าพูดไปแล้วเนี่ยมันจะเสียในรูปมูลคดีไหมนะครับในรูปคดีไหมการพูดไปแล้วเนี่ยมันไปสอดเสียดหรือมันไปท้าทายใครหรือเปล่านะครับเนี่ยอย่างมีน้องคนหนึ่งโพสต์ขึ้นมานะครับผมต้องบอกว่าใครแต่รู้สึกว่าแกนอยนะครับน้องไม่ต้องไปนอยนะครับน้อง ประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับทักษะการพูดเนี่ยนะครับน้องยังไม่เก่งแค่นั้นเองนะครับเนี่ยแค่นั้นเองอย่าไปนอยนะครับคนเรา เขายิ่งติเราเนี่ยปู่เนี่ยโดนด่าปู่ชอบนะปู่ไม่รู้เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งคือคนยิ่งด่าเราเรายิ่งดีนะ นะครับเมื่อก่อนเนี้ยตอนแรกตอนที่เข้ามาในสังคมโลกออนไลน์เนี่ยปู่โดนด่าปู่รับไม่ได้นะมีดปาดคอตัวเองเลยนี่ยังอยู่เลยนะครับนี่ ไม่พูดเยอะ ขอโทษปุ๊บมีดปาดคอให้ดูเลยนะครับกูก็คนมีเลือดมีเนื้อ นะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าโชว์ว่าตัวเองเหนียวนะไม่ใช่ นะครับแต่เป็นคนที่ตรงๆเราผิดมาบอกเราว่าเราแต่ตอนนี้รู้แล้วนะครับได้พี่ๆนะครับเน็ตไอดอลยุคเก่าไม่ว่าจะเป็นแม่ลีน่าจังนะครับคนที่โดนด่ากันทั้งประเทศนะครับหรือว่านะครับใครต่างๆนะได้ความรู้แล้วนะเห็นไหมได้ครูเราต้องผิดก่อนนะครับเราจึงเข้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาฟ้องอีกแล้วให้ฟ้องมานะครับฟ้องมาเลยฟ้องมาเยอะๆนะครับ นะครับลุงพลฟังผมนะ พี่อาจจะฟ้องมาให้เขาฟ้องมาเลยนะครับ นะครับในเมื่อเขาอยากเดินหมากให้เขาเดินนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาฟ้องได้ฝ่ายเดียวนะครับเนี่ยฟังผมนะไม่ใช่เขาฟ้องได้ฝ่ายเดียวนะครับเราก็สามารถฟ้องกลับได้ นะครับฟังผมนะแต่ถ้าลุงพลไม่มีทรัพย์ไม่มีเงินไม่ต้องบอกไม่ต้องห่วงบอกผมสะกิดหาผมนะครับผมไม่ใช่คนรวยนะครับผมไม่ใช่คนรวยนะแต่ลุงพลสะกิดผมได้นะถ้าอยากจะฟ้องกลับบอกผมนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะนี่เดี๋ยวผมบอกกับงานทนายเดี๋ยวผมจัดการให้นะ ไม่ต้องกลัวผมเอาคืนผมเอาความยุติธรรมคืนให้ลุงแน่นอนนะครับ ขอตอนนี้คือขอผมแบบ คืออยากจะรู้ความแน่ชัดก่อนนะครับความแน่ชัดไม่เกี่ยวคดีไม่เกี่ยวอะไรนะคือผมยังติดต่อลุงไม่ได้เข้าใจไหมผมก็เลยยังไม่อยากจะอะไรมากมายนะครับเนี่ยแต่ผมดูนะผมดูคดีนะครับผมดูคดีลุงไม่ว่าจะเป็นคดีเรื่องเกี่ยวกับไม้แต่เรื่องเกี่ยวกับนะครับ ล้ำพื้นที่นะครับขอบสระนะครับผมดูหมดผมให้ทนายผมดำเนินการแล้วนะครับทนายผมดูหมดทุกละเอียดอ่อน นะครับเนี่ยดูทุกละเอียดบางคนบอกว่าเอ๊ะต้องเสียตังค์ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยนะครับได้ทนายผู้ใหญ่นะครับที่ผู้ใหญ่ส่งมาช่วยเหลือและเขาเป็นคนมีศีลธรรม นะครับฟอกเงินนะครับลุงพลนะครับถามมันด้วยไอสัตว์นะครับอุ้ยไม่ดีพูดไม่เพราะนะครับถามมันด้วยว่าฟอกเงินเนี่ยไอสัตว์มึงรู้ไหมว่ากูใช้แฟบยี่ห้ออะไร นะครับถามมันไปอย่างนี้เลยนะครับในเมื่อมันก็ไม่มองเรามันไม่ให้เกียรติเราอยู่แล้วอ่ะทำไมเราต้องให้เกียรติมันด้วยอ่ะเพื่อ นะครับใช่ปะล่ะ ทีหลังบอกกูฟอกเงินอ่ะมึงถามกูหน่อยว่ากูใช้แฟบยี่ห้ออะไรนะครับโอโม่หรือว่า ยี่ห้อแฟบหรือว่าอะไรอ่ะหรือว่าซันไลหรือว่าสบู่คือต้องถามก่อนนะฟอกอะไรอะไรคือฟอก นะครับ อย่ารู้กฎหมายอย่าหัวหมอกับประชาชน ฟังผมให้ดีนะ อย่าลืมประชาชนบางคนยกตัวอย่างผมก็รู้กฎหมายนะครับแต่กฎหมายผมเอาไว้สำหรับป้องกันตัวเอง ไม่ใช่เอาไว้ลุกล้ำหรือนะครับทำการนะครับข่มเหงผู้อื่น นะครับ ไอคนที่ฟ้องไม่บ้าหรอกครับนะครับอยากจะโชว์นะครับก็คือเข้าใจอ่ะ FC 900,000 เยอะไงอยากโชว์เข้าใจอ่ะอยากโชว์แต่คนดูไม่เท่าไหร่หรอกเราเข้าไปดูสินะครับเข้าไปดูสิคนดูไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ 900,000 นี่คือเขากดทิ้งดูเฉยดูความโง่นะครับแค่นั้นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรหรอกเนาะนี่ผมเนี่ย FC 200,000 คนดูเป็นล้าน นะครับนี่ถามนี่ FC ผม4 ปีซ้อนนะครับนี่ นะครับคน follow เป็นล้านนะครับ FC ผมแค่ 200,000 นะครับคนดูสูงสุดหลัก 20,000 ถึง 30,000 นะครับนี่ผมยังไม่คุยเลย นะครับนี่